ไง TopNews โอ้โห มันกูผู้ก่อการร้ายเลย
ใส่รหัสก่อน
เอ้า สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง ผมฝากพี่น้องเข้ามาชมไลฟ์สดผมแล้วผมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ วันนี้ผมจะมาชี้แจงความจริงทั้งหมดนะฮะที่ผมถูกจับเมื่อวานนี้นะครับ ตอนนี้ผมเพิ่งได้รับการประกันตัวปล่อยตัวชั่วคราวนะครับผมเพิ่งถึงบ้านปลอดภัยดีครับผมก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เป็นห่วงผมนะครับ เดี๋ยวผมจะชี้แจงนะฮะทั้งหมดนะฮะเพราะมันมีบางสำนักข่าว เอาข่าวผม ไปตีข่าวแบบผิดๆนะฮะแล้วใส่ร้ายพวกผมนะฮะนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมนะฮะนะครับ ผมจะเริ่มเลยนะครับเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้ ผม วันที่18ผมได้ไปร่วมม็อบนะที่ราชดำเนินนะครับ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ นะฮะ พอเสร็จสิ้นม็อบนะฮะตอนเย็นนะครับ พวกผมได้เดินทางกลับโดยผมใช้บริการ นะฮะ เป็นรถกระบะรับจ้างเขาเรียกลาด้ามูฟนะฮะนะครับ นะฮะแต่ มีข่าวเอาไปตีแบบหนึ่งนะฮะนะครับ บอกว่าอ่ะ ผมนะฮะผมได้ ว่าจ้างกระบะนะฮะผมเหมานะว่าจ้างกระบะเพื่อพาน้องๆผมกลับบ้านกันเมื่อวานนี้ผมกลับบ้านตอนประมาณ6 โมงกว่า 6 โมงกว่าเกือบทุ่มนะฮะนะครับแล้วผมได้เดินทาง ไปจนถึง หน้าสน.บางเขน นะครับแล้วได้มีเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมนะฮะมาสกัดจับผมตามหมายจับ คดี ไปทวงถามวัคซีนที่หน้ากระทรวงสาธารณสุขนะครับ ผมก็ได้ทำการสอบถามว่าเจ้าที่ว่าพี่มีหมายจับผมไหมครับ มีผมก็ให้ความร่วมมือทุกอย่างนะครับ นะฮะแล้วทางชุดจับกุมนะฮะได้พาผมไปสน.บางเขนเพื่อบันทึกการจับกุม แล้วได้มีการ ค้นรถนะฮะ นะครับไม่มีอาวุธมีดสปาร์ต้าอะไรนะฮะไม่มีนะฮะมีสำนักงานข่าว TopNews เอาไปลงว่าผมเป็นคนก่อการร้ายมีสปาร์ต้ายาว3ฟุต4ฟุตไม่มีนะฮะนะครับนี่คือความจริงนะฮะเดี๋ยวผมจะ ปรึกษาทนายเพื่อไปแจ้งความนะครับข้อหาใส่ร้ายพวกผมนะฮะเดี๋ยวค่อยคุยกับทนายเรื่องนี้นะครับแล้ว ไอ้ รถกระบะคันนี้ฟอร์ดเนี่ย นะฮะเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการชุมนุมแม้แต่น้อย นะฮะกระบะฟอร์ดคันนี้นะฮะผมว่าจ้าง ให้มารับผมกับน้องๆ10 กว่าคนเนี่ยเพื่อไปส่งที่รามอินทรา นะฮะในราคา500 บาท นะครับ ไม่ใช่ของกลางนะฮะกระบะคันนี้นะฮะนะครับ นะฮะ ผม ก็ได้ไปที่สน.บางเขนแล้วก็ทำการบันทึกจับกุมตามหมายจับนะฮะที่ หมายจับออกโดยที่สภ.ภูธรเมืองนนทบุรีนะครับ รถกระบะเนี่ย มีอุปกรณ์นะอุปกรณ์ safety คือหน้ากากกันแก๊สน้ำตาของน้องๆนะฮะนะครับ แล้ว ที่ค้นพบเป็นหนังสติ๊กหรือลูกแก้วเนี่ย พวกผมนะฮะหยิบจาก เราเจอที่ชุมนุมเราเก็บมานะฮะนะครับเราไม่ได้ไปยิงใครนะครับนะฮะ ผมไม่ได้ไปก่อการร้ายนะครับผมไม่มีอาวุธมีดยาว30 ฟุต นะฮะไม่มีสักเล่มนะฮะนะครับผมมี นะฮะผมมีแค่มีดแค่นี้มีดพกแค่นี้ครับนะครับไม่ใช่สปาร์ต้ายาว30 ฟุตนะฮะนะครับ พวกเราไม่มีอาวุธมีดไปแม้แต่เล่มเดียวที่ชุมนุมไม่มีแม้แต่เล่มเดียวนะฮะนะครับ แล้วฟอร์ดรถฟอร์ดคันนี้ไม่ใช่เป็นรถที่เราเอาไปก่อเหตุร่วมชุมนุมนะฮะ นะครับ มี TopNews บอกว่าพวกผมเนี่ยใช้รถฟอร์ด กระบะนะฮะ ขนคนขนอาวุธ ไปร่วมชุมนุมเพื่อก่อความไม่สงบ อันนี้ผมจะฟ้องร้องแน่นอนฮะนะครับ มันคือความเท็จนะฮะ คือความจริง รถฟอร์ดคันนี้ ผมได้ว่าจ้างมารับผมกับน้องๆซึ่งน้องเขาขับลาลามูฟรับจ้างนี่คือความจริงนะฮะข้อแรกนะครับ จากนั้น นะฮะจากนั้น ผม กับน้องๆเนี่ยคือผมก็งงนะฮะว่าเอาไปตีข่าวอย่างนั้นได้ยังไงฮะ ผมและน้องๆถูกนำตัวส่งที่ ที่ตชด.ภาค 1 คลอง 5ทั้งหมด14คนนะครับ แล้ว ผมถึงที่ตชด.ภาค 1 กอง 5ประมาณ ตี 1ได้ฮะผมอยู่ตรงนั้นถึง ตี 3นะฮะแล้วมีเจ้าที่จากสภ.ภูธรเมืองนนทบุรีมารับตัวผม นะครับที่ตชด.ภาค 1 กอง 5นะฮะผมย้ำว่าไม่มีเจ้าที่คนไหนทำร้ายร่างกายผมนะฮะนะครับเขาทำตามหน้าที่จับกุมผมตามหมายจับ ไม่มีเจ้าที่คนไหนที่ลงไม้ลงมือกับผมหรือใช้กำลังกับผมนะครับ แล้วนำตัวผมมาถึงภูธรเมืองนนทบุรีนะประมาณ ตี 4จนกระทั่ง มีทนายมาดำเนินการ นะฮะแล้วก็ เดินเรื่องขอประกันตัวผมนะฮะนะครับ เนื่องด้วยสืบมาจากหมายจับนี้นะฮะหมายจับนี้นะครับ ผมได้ไปทวงถามวัคซีนที่หน้ากระทรวงสาธารณสุข นะครับ วันที่16วันศุกร์นะครับก่อนวันม็อบที่18นะฮะ วันนั้นพวกผมไม่มีอาวุธมีดไม่มีไม้ไม่มีกระบองแม้แต่ชิ้นเดียวนะฮะ และพวกผมก็ไม่มีเจตนาที่จะ ทำความรุนแรงกับเจ้าหน้าที่นะครับ ส่วน ผิดถูกเดี๋ยวไปว่ากันในกระบวนการยุติธรรมนะครับผิดว่าตามผิด นะครับส่วน ผมก็สงสัยว่าทำไมข่าวถึงไปออกอย่างนั้นนะครับบางข่าวก็ไปออกอีกแบบนึงนะฮะ ผมเพิ่งเห็นข่าวผมก็ บางสื่อ คุณก็ไม่มีจรรยาบรรณของสื่อนะฮะ คุณเอาไปออกคือไม่มีความจริงแม้แต่นิดเดียว นะครับ วันศุกร์ ที่16นะฮะวันศุกร์ที่16ผมไม่ได้มีการหลบหนีแต่อย่างใด ผมไม่ได้ก่อเหตุหรือผมไม่ได้หนี นะฮะวันศุกร์ ผมได้ชี้แจงไปแล้วว่ากับ ผมถูกนี่ฮะ ถูกของมีคมถูกของแข็งตีที่ตรงหน้าผากคิ้วแตกนะฮะคิ้วแตก เจ้าที่มูลนิธิ พาผมไปโรงพยาบาล เพื่อไปรักษาแผลรักษาตัวผมไม่มีอะไรหลบหนีเลยฮะนะครับแต่มีข่าว TopNews เขาบอกว่าผมหลบหนีผมหลบหนียังไงฮะ ในเมื่อกู้ภัยมูลนิธิเขาแบกผมขึ้นเปเอาผมขึ้นรถ ฉุกเฉินแล้วนำตัวผมส่งโรงพยาบาล ชลประทาน ผมหนีตรงไหนฮะ นะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้อันไหนที่ไม่เป็นจริงผมจะปรึกษาทนายและผมจะฟ้องร้องทุกสื่อ ที่ลงผิดเพี้ยน ต่างจากความจริงนะฮะ แล้วรถผม รถกระบะดีแม็ก ผมไม่ได้เอามาก่อเหตุ ผมไม่ได้ขับมาม็อบ18กรกฎาคม ผมก็ว่าจ้างเช่นกันผมว่าจ้างรถกระบะ ลาลามูฟ เหมือนการไปส่งผมกับน้องๆผมใช้บริการ ลาลามูฟ นะฮะเราเหมาเอาคนไปและไปกลับนะฮะผมไม่ได้ขับรถผมไปก่อเหตุอย่างที่บางสำนักข่าว ได้เอาไว้ว่าผมนี่ มีอาวุธมีดหลายเล่มมีทั้งคมแฝก หัวน็อตอะไรสารพัดเลย นะครับไม่มีครับผมนะฮะ ผมขอชี้แจงด้วยครับนะฮะ ผมก็ขอความเป็นธรรม สิ่งที่ไม่จริงผมก็อยากชี้แจง สิ่งไหนผิดผมยอมรับผิด นะครับ นี่คือความจริงนะฮะ ส่วน เรื่องคดีผมจะไม่พูดอะไรมากนะฮะเดี๋ยวมันจะเสียรูปคดี ผมจะให้ทีมทนายศูนย์ทนายสิทธิ์เป็นคนจัดการเรื่องนี้นะฮะผมจะไม่ไปยุ่งเรื่องคดีทั้งหมดนะครับ ผมฟ้องแน่นอนครับ TopNews รอเลยฮะนะครับ TopNews รอเลยครับ รอผมเลยนะผมฟ้องแน่นอนนะเพราะ TopNews นี่เสนอข่าวแบบผิดเพี้ยน กลั่นแกล้งฝั่งตรงข้าม และไม่เป็นความจริงถ้าคุณดูอยู่คุณเตรียมรอเลยครับผมฟ้องแน่นอนนะครับ ผมดูที่ผมงงเลยอ่ะ นะฮะ TopNews ม่อนอาชีวะแกนนำอาชีวะ มีรถของกลางกระบะอีซูดีแม็กเลขทะเบียนนู้นนี่นั่น มีอาวุธมีด โอ้โหสารพัดไม้คมแฝก นะฮะ ขอโทษนะครับ ผมไม่มีอาวุธ ผมไม่ได้เอารถผมไปม็อบ นะฮะ ผมว่าจ้างรถกระบะลาลามูฟอันนี้นะครับ อันนี้คือความจริงนะครับ ส่วนผมจะถูกตั้งข้อหาว่าละเมิดพรกฉุกเฉินอันนั้นค่อยว่าไปตามกฎหมายนะฮะผมก็พร้อมยินดีที่จะต่อสู้ตามกระบวนการกฎหมายนะครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ และ ผมได้ วันนี้ผมไปชุมนุมเรียกร้องวัคซีนที่หน้ากระทรวงสาธารณสุข ผมไม่มีอาวุธใดๆเลยนะฮะ อาวุธมีดก็ไม่มี ไม้ก็ไม่มี เพราะตอนที่ผมเนี่ยตอนที่ผมถูก ของแข็งตีที่หน้าผากคิ้วแตกเนี่ย ทางตำรวจ ก็ได้ไปค้นรถผมไม่เจออาวุธแม้แต่อย่างเดียว นะครับ อันนี้คือความจริงนะฮะ ไอสื่อไอ TopNews เนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาเป็นสื่อแบบไหนนะฮะ เอามาออกแบบผิดเพี้ยนใส่ร้ายฝ่ายตรงข้ามอันนี้มันไม่ใช่แบบจรรยาบรรณของสื่อนะครับ ผมจะฟ้องคุณให้ถึงที่สุดนะครับในฐานะคุณที่เอาผมไปลงข่าวแบบผิดและทำให้ผมเสียหายอย่างร้ายแรงนะฮะ คุณบอกว่าผมเนี่ยเป็นผู้ก่อการร้ายจะไปทำให้ไม่ดีก่อความไม่สงบนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ผมก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ เรียกค่าเสียหายแม่ง20 ล้านผมจัดแน่นอนเรื่องนี้ผมก็ได้เก็บ เนื้อหาข่าวแล้วเก็บคลิปข่าวเรียบร้อยแล้วผมจะนำเนี้ยไปฟ้องนะฮะผมจะปรึกษาทนายอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ผมขอขอบคุณ ทีมทนาย ทุกคนเลยนะฮะศูนย์ทนายสิทธิ์ทุกคนนะฮะที่เดินเรื่องวันนี้ที่สถานีภูธรเมืองนนทบุรีนะครับ แล้วก็ดำเนินการ ขอประกันตัวผมจากศาลนะฮะศาลนนทบุรี ซึ่งใช้วงเงินประกันตัวผม 120,000 บาท ทั้งหมด3คนนะฮะก็ขอขอบคุณครับผมนะฮะ ก็ พี่น้องท่านไหนที่เพิ่งเข้ามารับชมไลฟ์สดผมนะฮะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่พี่น้องมอบให้มานะครับ ผมก็ไม่มีอะไรมากนะฮะก็ตอนนี้ก็ยังโอเคดีครับผม ถามว่าผมจะเคลื่อนไหวต่อไหมผมเคลื่อนไหวต่อไปครับแต่ผมจะยึดหลักผมจะ แบบสันตินะฮะไม่ใช้ความรุนแรงใดๆนะครับ ใช่ครับเพราะว่าผมไม่มีเจตนาที่จะไปใช้ความรุนแรงนะฮะที่ผ่านมาอาชีวะก็ทำให้เห็นแล้วว่าเราไม่มีเจตนาให้เกิดความรุนแรงใดๆทั้งสิ้น ล่าสุด นะฮะผมไม่รู้คือผมเนี่ย ไม่รู้เรื่องและไม่อยู่ในเหตุการณ์ที่เจ้าที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสเบื้องต้นผมก็แสดงความเป็นลูกผู้ชาย ผมก็ได้ขอโทษ นะฮะเพราะผมไม่รู้เรื่องจริงๆเพราะตัวผมเองก็ผมก็บาดเจ็บ บาดเจ็บแล้วก็ไปโรงพยาบาลนะฮะผมก็เพิ่งได้มาดูคลิปย้อนหลังทีหลังนะครับ สู้ๆค่ะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับ ก็หลังจากนี้นะครับผมก็จะรอกำหนดวันนัดของสองศาลนะก็จะไปรายงานตัวตามกำหนดนะฮะผมก็ไม่มีเจตนาที่จะหนีหลบหนีแม้แต่อย่างใดนะครับผมก็ไปตามหมาย ทุกหมายที่มีมาหาผม ทุกคดีผมก็ไปรับทราบข้อกล่าวหาทุกคดี ผมไม่เคยหนีคดีแม้แต่คดีเดียวนะครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งครับผมนะฮะทุกคนทุกท่านนะฮะ ก็เมื่อวานที่ทำให้หลายคนเป็นห่วงผมนะฮะก็ขอบคุณตอนนี้ผมก็โอเคดี ได้รับอิสรภาพเต็มร้อยครับผมนะฮะ บางคนถามว่านอนคุกสบายไหม โอ้โห อย่าพูดครับนะฮะ ถ้าสบาย ถ้าสบายผมไม่ออกมาหรอกครับนะฮะ นะครับสู้ๆครับพี่ม่อนขอบคุณครับผมนะฮะ ทุกคนนะฮะ ทุกคนเขาไม่อยากติดคุกครับ ทุกคนอยากอยู่ข้างนอกนะครับ ก็น้องอาชีวะทั้งหมดนะฮะที่ถูกดำเนินคดีพรก.ก็ตอนนี้ก็ได้กลับบ้านกันครบทุกคนนะก็ขอบคุณทีมทนายอีกครั้งนะศูนย์ทนายสิทธิ์นะครับอีกครั้งขอบคุณครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ก็เบื้องต้นผมก็มี เรื่องชี้แจงแค่นี้นะฮะก็ชี้แจงความจริงนะก็ สำหรับเหตุการณ์ที่ผมถูกจับ จากหมายจับจากสภ.เมืองนนทบุรีนะครับเรื่อง ไปทวงถามวัคซีนที่หน้ากระทรวงสาธารณสุขนะฮะนะครับ ผมก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่าพวกผมและอาชีวะเราไม่มี ความตั้งใจที่จะก่อให้เกิดความรุนแรงใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ก็ผมก็เพิ่งถึงบ้านได้สักพักหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมก็จะขอตัวไป อาบน้ำแล้วก็ หาข้าวกินข้าวกินยาเพราะ ตั้งแต่เมื่อวานผมก็ยังไม่ได้อาบน้ำนะเพิ่งกลับถึงบ้านนะก็จะขอตัวทำธุรกิจส่วนตัวนะครับก็สุดท้ายผมก็ขอขอบคุณพี่น้องคนไทยทุกคนนะครับ พี่น้องไทยที่อยู่ต่างประเทศที่ส่งกำลังใจมาและคอยช่วยเหลือผมตลอดเวลานะครับ ก็ มีอะไรอีกไหมเอ่ย ก็ไม่มีแล้วเนาะ ก็ก่อนจบไลฟ์นี้นะก่อนจบไลฟ์นี้นะครับก็ฝากขอบคุณอีกครั้งนะครับ ขอบคุณครับ